นี่นักฟุตบอลเหรอเราจะชนะไหมเนี่ย
ออกกำลังกายครับ
ครับก็ ถือว่าเราได้มีการจัดงานวันกีฬาของกรมก็ถือว่าได้ได้เจอกันนะที่ภาคก็จะได้มาร่วมนะพบปะแลกเปลี่ยนสนุกสนานกัน กีฬาก็เป็นส่วนหนึ่งนะก็บอกว่าให้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะแต่ว่า จริงๆแล้วแพ้ไม่เป็นไร แต่จริงๆไม่อยากให้แพ้นะใช่ไหมทุกคนก็นั่นแหละ แต่ว่าเล่นก็เล่นให้มันอยู่ในกติกาอย่าไปเล่นเจ็บนะแรงเริงเนี่ยนะแต่ก็มีมีสี่ทีมเหรอสี่ทีมเหรอบอล
ก็
แจก
เรียนว่าเอ่อชมรมมีไว้ออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ประกอบกับซีดีปลายเดือนนี้ที่จะมาวิจารณ์จิตกันอีกครั้ง ก็จะมีเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างภูมิภาคในขณะเดียวกันก็จะไปตระเวนท้ารบได้ทุกหน่วยครับ ประเดิมวันอาทิตย์นี้ครับ ไปส่งท่านกิจจาเกษียณที่อำเภอเสนาจังหวัดอยุธยาครับ
เล่นด้วยเหรอ โอ้โหตำแหน่งอะไรพี่ฮะ
ศูนย์หน้า ครับ
ตัวยืนเลยฮะ
ครับเปิดถือโอกาสเปิดตัวครับ ตามที่ท่านอธิบดีได้กรุณา แล้วก็วันพุธก็จะเปิดตัวที่กองทัพไทยนะครับ มีทีมวปอ 65 ชุดแชมป์วปอลีก แล้วก็ทีมกองทัพไทยสามเศร้าครับท่านครับ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านด้วยหากท่านไม่ติดภารกิจครับ
วันที่เจ็ดเนี่ย
13 ครับครับ
ใครเป็นกัปตันทีม
เอ่อท่านกิจจาครับตอนนี้ผู้สสูงสุดศูนย์หน้าครับ
แล้วมีกี่คนนะผู้เล่นของทีมเรา
ที่ลงชื่อไว้ตรงนี้ 42 คนครับ
โอ้เยอะมาก
ครับ
โอ้แล้วจะใครสับเปลี่ยนหมุนเวียนยังไงเนี่ย
ครับ
ใครเป็นคนคัดเลือก
42นี่รวมขออนุญาตเรียนเชิญท่านดีด้วยนะครับอยู่ใน 42 เลย
เดี๋ยวอาจจะต้องเชิญ เชิญอดุลรุ่งเรืองมาเป็นคนจัดทีมมา
ครับ ขอบพระคุณครับท่านครับ ต้องให้โค้ชอดุลรุ่งเรืองมาช่วยครับ
เออ ครับก็ขอบคุณทุกคนนะไปไปเอาเสื้อแจกไป
ครับ
แจกเลยไม่เป็นไร เราไม่ต้องแจกหรอก
ครับ เดี๋ยวผม
อ่ะขอบคุณมากนะ
ครับขออนุญาตดำเนินการต่อครับ
เอาขอบคุณครับโชคดีทุกคนนะ
ครับขอบคุณท่านดีมากครับ
ครั้งแรกในกรมเลยฮะที่มี
เมื่อกี้ได้ถ่ายไว้หลาย ๆ มุมหลายมุม